ฮ่าฮ่าเสียได้หลายเลยเนาะ เออสวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย อันนี้ก็ขอ พูดทุกคนนะครับ ทำไมแสงเข้าอะ แสงมันเข้าใช่ไหม มืดเลยมืดเลย อะไรมืด อ่ามันมืด วันนี้ ลุงป้าที่จำ ที่อยู่จำปาดงกันนะครับเขาก็มีความสุข เขามีความสุขเนาะ ก็จัดงานวันเด็กกัน หลังจากเฉลิมฉลององค์ปู่ไปแล้ว อืมเราก็มี ก็มีความสุขกันนะครับ ยูทูบเบอร์ที่อยู่ทั้งนั้นก็ ก็ดีอย่างก็ก็ฝ่าย พอตอ เอฟ ซี พอตอทั้งหลายนี่เขาก็มีความสุขกัน บ่ซีเรียสเลยครับไม่เคยซีเรียส ซีเรียสไปเดี๋ยวเส้น เส้นเลือดสมองแตกเลยครับ เหมือนอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าหูเป็นหยังอย่างนิดอย่างหน่อยกับฟ้องนั่นฟ้องนี่ไปฟ้องนั่นฟ้องนี่ ฟ้องจนว่ามันมีอันที่จะไปฟ้องล่ะ มันก็ยังจะ ดันทุลังกันอีกเนาะ เขา ฝ่ายของอันนี้ก็ เอฟ ซี ของฝ่ายเขาก็อย่าไปอันนี้เด้ออย่าไปซีเรียสกับมัน เส้นเลือดสมองสิแตก เขาต้องคิดบวกไว้ว่าดีแล้ว ทำดี อืม พวกที่คิดบดีก็สั่งหัวมันนั่นแหละ ปล่อยมัน เดี๋ยวมันก็เส้นเลือด ในสมองมันก็แตกมันก็ตายเองมันนั่นแหละคนคิดบดี แต่ที่คิดบดีก็ องค์ปู่เนี่ยเดี๋ยวองค์ปู่จัดการ แต่ผมก็ไม่ได้ไปดอกบาไม่ได้ไปอัน วันเฉลิมฉลองดอกเพราะไปมันก็ไม่ได้ไปปีหน้าปีไหนถ้ามีโอกาสที่ได้ไปอยู่ เพราะผมก็เป็น เอฟ ซี อยู่อยู่รอบนอกมา มันมันนานแล้วล่ะหลายปีละแต่ไม่ได้ ค่อยทำคลิป ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปแบบอันแบบนี้นะ เขาทำบุเป็นเนาะ โอ้ที่ว่าอย่างไรฟังอย่างเดียว พออย่างเดียวแต่วันนี้ก็ พอเนี่ยเห็นมันอันนี้บ่อย บ่อยแท้ยังวะ ชอบ นี่อย่างชอบไปฟ้องร้องอะนะบ่ให้คนอื่นได้ดี ผมว่านะบักบักหัวหลอดไฟฮะ โอ้ยบักอันนี้ บ่ได้มาน่านับถือเป็นคนที่บ่น่านับถือนะแต่ยังไงอายุมันก็น้อยกว่าผมอยู่แล้วล่ะไอ้พวก มันบ่น่าบ่สมควรจะเป็นเป็น ถ้าผมเห็นว่าคิดว่ามันตั้งแต่วันวันแรกที่มันก้าวเข้ามานั่น เพราะว่ามันมีแผนการเนี่ยนะครับผมว่าคิดว่ามีแผนการมันมาจากใครล่ะ บักอันนี้บักโหราชเนี่ย มันมาจากสายไหนทำเป็นเนียนน่ะนะเข้ามาเข้ามาถ้าเป็นเนียนเข้ามาโอ้ยผมเห็นครั้งแรกแล้วล่ะก็มันก็บอกผมว่ามันมันบ่อยแล้วมีราคา คุยอย่างเดียว พี่น้องคนสกลกับพากันไล่มันหนีเลยแค่ไม่เป็นเคย แม่นบ้านเกิดกับมันเลยไป ขวาง อ่าความเจริญของเขานะเขาสร้างความเจริญอย่าง เปิดนี่ก็ไปไป ไปขวาง <laughs> ขวางตลอดเลยมันใกล้แค่ขวางคล้องอะนะว่ามันเป็นอย่างนั้น <laughs> คนเราบ่มีความคิดสร้างสรรค์ กว่าคนอื่นได้ดีไว้ ถ้าว่าตัวเองทำนี่เออแม่นอยู่ถ้าตัวเองทำนี่มันจะเบิด บ่สู้หน้าสู้ตาบ่ได้ ค้อนมายืดยาวยีราฟหมดแล้วถ้ามันถ้าว่ามันทำนะ แต่นี่ เป็นคนอื่นที่เขาอันนี้ทำมันก็ มันบ่มันบ่ชอบ คนประเภทนี้เป็นใหญ่บ่ได้เป็นใหญ่แล้วมีปัญหาแน่นอน ผมว่า วันนี้ วันนี้ก็เป็นวันดีแต่มันเป็นวันเด็กวันนี้ให้เด็กน้อยมีความสุข เนาะ เออ ถ้าไปคัดขวางอยู่ที่เป้ามันก็มันบ่แม่นคนแล้วล่ะ คนจะทำดีมันบ่มันก็อันนี้เลยล่ะคนทำดี มันบ่น่าไปขัดขวางประเทศชาติมันบ่ได้ล่มจมเลยล่ะ แค่นั้นหนึ่ง <laughs> ก็ติดตามมาตั้งแต่นู้นเลยล่ะแต่ได้ใหม่ๆเลยล่ะคดีใหม่ๆหมดเลยล่ะวันที่สิบเอ็ด ปีหกสามนั่น ไปไปมากลายเป็นจากเรื่องคดีเกิดมากลายเป็นนั่น โจมตีเขาพญานาคว่าซั่น สายพญานาค อย่างผมผมก็โมโหเหมือนกันครับถ้าผมเห็นแถวนี้ก็โดนเหมือนกันเลยผมว่า คนมันเสียนี่มัน ไปไหนมาไหนมันกล้ามาคนเดียวว่ะ บ่อยากบ่อยากบ่อยากว่าว่าละของขึ้นแบบนี้ ถ้าเป็นผมผม บ่บ่ว่า นานได้อยู่นานปานนี้ดอก แต่นี่เขาก็ความอดทนก็หลายเด้อลุงน่ะ ถ้าเป็นผมผมว่าป่านนี้บ่อยู่ในคุกก็ตายวันนั้นนะแหลกกันเลยแหละ <laughs> คนประเภทนี้บ่บ่ บ่คือมามาอู้เหมือนน่ะนะ <laughs> ใส่มัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ โดนใส่ร้ายแล้วใส่ร้ายอีกอยู่หั่นยังก็ ดินอย่างน้อยกับพิษ เขาก็เขาก็เห็นมันมานานแล้วเนาะ เห็นมานานแล้วว่าเขาก็บ่ได้ไปทำอย่างผิด คนเขา มันต้อง มันต้องใจเป็นธรรม เป็นใหญ่ขนาดนั้นล่ะ งั้นมันก็สูงความรู้ก็หลาย ผู้ใจเป็นธรรม บ่แม่นว่าตัว ถ้าตัวเป็นคนบ่ไปว่าเขาก่อนเนาะพอเขาย้อนมากก็เครียดให้เขาเลยบัดนี้ <laughs> หลักฐานเองทั้งหลายก็ได้จากได้จากการลูกความใจของนั่นแหละ <laughs> เอา เอาทั้งนี้ไปฟ้องร้องนั่นนะโอ้ยมันมันก็เกินไปแล้วอย่างนี้นะคนเรา มันบ่บ่ดีหรอก ผมบ่แม่นสายฟาดเลยครับ แต่ว่าพูดพูดพูดความจริง อืม ครับก็ขอลงไล่ก่อนนะครับแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้เข้ามาอ่านกันกดไลค์กดแชร์ผมก็ ช่องจารัต ยืนหนึ่ง พอตอนะครับ ชาแนล ครับผม ดีครับ